กาศแต่เฉพาะยอดที่ตัวเองต้องการประกาศเท่านั้น
ครับ
ถ้าเขามาหักเขาเขาถ้าเขาจะหักเขาไม่ต้องมาขอยกมือก็ได้นี่คะเขาเขาก็ไปหักลับหลังอะไรเงี้ย
สามสิบฮะ
ผมไอไอเรื่องวัดครึ่งกรรมการครึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าการแจ้งยอดตรงที่สถานีคือกระจายเสียงออกไปแล้วเนี่ยก็ให้สมาชิกทุกคนหรือผู้ที่รับฟังเนี่ย เปิดวิทยุมารับฟังเนี่ยประกาศยอดเนี่ยว่าเท่านี้เนี่ยก็คงต้องนำไปให้หลวงพ่อเท่านี้
อ่า อ่า แล้วทำไมเขาต้องขอความเห็นสมาชิก
แต่ว่าแต่ว่า แต่ว่าการ
เพราะสมาชิกไม่ได้อ่ะ
สมาชิกไม่ได้เหรอผมว่าน่าจะเป็นเห็นที่ทราบมาจากสมาชิกอีกท่านนะฮะท่านบอกว่ามีการเอาเงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นมาหมุนเวียนในการเช่นให้กู้ยืมเป็นดอกเบี้ยเอามาปล่อยกู้ด้วยหรือมาให้แท็กซี่ไปผ่อนหรือดาวน์รถกันอะไรเงี้ยใช้ก็
อ๋อ
ครับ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 
ก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ประธานกลุ่มอะไรเงี้ยก็เอาไปซื้อไร่ซื้อสวนอะไรเงี้ยก็อยาก
โอเค
ครับ
อยากจะสอบถามค่ะว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยก็คือแท็กซี่ที่เขาขับรถเขาจะได้กี่เปอร์เซ็นต์จากในส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ผมตอนนั้นที่ไปประชุมอ่ะไม่ได้นะผมไม่ได้เพื่อนเพื่อนท่านอื่นก็ไม่ได้นะ
อ๋อ
ก็เหมือนว่า ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการช่วยวัด
อ่
หรือช่ว
ค่ะ
า
ยหลวงพ่อหรือว่าสนับสนุนสถานี ในการทำความดีคือเป็นเครือข่าย
อ๋อ
แต่ไม่ได้ว่า ไป ไม่ได้ว่านับเสร็จแล้วก็แบ่งให้คนนั้นสามสิบคนนี้สามสิบคนนี้สามสิบไม่ใช่
อื ม
ก็คือประธานกลุ่มเอาไปเก็บไว้เป็นก้อน
อ๋อ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไปเป็นก้อนอ้างว่าเอาไปใช้จ่ายซื้อสติ๊กเกอร์สั่งทำสติ๊กเกอร์สั่งทำกล่องหรือ
อืม
เอาไปปล่อยกู้ยืมกินดอกเบี้ยหรือเอาไปซื้อไร่ซื้อสวนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไอ้ที่ทราบมาก็ทราบจากสมาชิกที่เขาใกล้ชิดครับ
อ๋อ
ไอ้สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเป็นดำริของวัดดำริของกรรมการหรือดำริของรายการคะ
ประธานกลุ่มบอกว่าหลวงพ่อให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม
แล้วเราเคยทราบไหมคะว่าเป็นเรื่องจริงไหมหรือแค่กล่าวอ้าง
ผมอยู่ในกลุ่มฮะ
อืม
แล้วผมถอนตัวออกมา
คือความหมายถึงว่าที่อ้างว่าหลวงพ่อให้เนี่ยคือหลวงพ่อให้จริงๆหรือว่าจริงๆแล้วคือหักกันเองแล้วก็เอาเจ็ดสิบ
ความคิดผมตอนนั้นนะผมศรัทธาหลวงพ่อนะผมบอกว่าหลวงพ่อจะมาทำอย่างนี้เหรอมันเงินเนี่ยนรกกินหัวนะ
อืม
คนหยอดกระปุกไปเพื่อหวังให้ถึงคนป่วยเอดส์หรือถึงเด็กกำพร้าหรือถึงอะไรก็แล้วแต่หรือถึงวัดเนี่ยอยู่ๆหักเงินตรงนั้นมานะที่กากินหัวหรือนรกกิน
ครับ
กระบาลนะผมบอกว่าหลวงพ่อจะกล้าพูดว่าให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรอ
อืม
แต่พอหลังๆมาผมไปไปเห็นบางบางโพสต์บางอะไรหรือบางคลิปที่หลวงพ่อไปขายยาหม่องยานวดยาทาเหมือนกับ ร้านค้าห้างร้านต่างๆก็ทำให้ผมสงสัยว่าไอ้นี่มันคือธุรกิจเนี่ย อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับผมก็เลย เอ่อผมก็เลยบอกว่า เวลาท่านไปบิณฑบาตที่ไหนอะไรเดินสายก็จะมีกลุ่มไปถือโทรโข่งใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วจะมีกลุ่มสมาชิกกระปุกบุญอะไรเนี่ยเข้าไปนำทางเข้าไปช่วยเข้าไปร่วมไปอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าแท็กซี่ทั้งหมดที่เข้าไปร่วมอ่ะบางคนก็เข้าไปร่วมด้วยจิตศรัทธาหลวงพ่อหรืออยากมีส่วนร่วมในการทำบุญหรือว่าศรัทธาในสวพเก้าหนึ่งก็เป็นได้
ค่ะ อืม อืมเวลาเขาไปพูดชักชวนสมาชิกถ้ากลุ่มกลุ่มแจ็คเก็ตดำเนี่ยเวลาเขาไปพูดชักชวนเพื่อนสมาชิกแท็กซี่อ่ะเขาพูดพูดยังไงไหมว่า
โอ้ชวนเลยหลอกเลยโกหกเลย
อ๋อ
โกครั้งแรกโกหกผมว่ารู้จักคุณกรณิตบัวจันทร์ <laughs> รู้จักดีเจชื่อดัง
อืมอืม อืม
ผมอะคุ้นเคยแล้วก็รายการจราจรกับพี่เขาบ่อยมากเขาเป็นคนที่เสียงดีพูดเพราะแล้วก็พูดชัดถ้อยชัดคำในการรับแจ้งเหตุต่างๆผ่านสถานีวิทยุเราเกิดศรัทธาเราตามไปตรงนั้นก็เพราะว่าเรารู้จักพี่คนนี้พอไปถึงไม่ใช่อะคนละนิดคนละบัง
อืม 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 แต่แต่ไม่ได้มีการเสนอว่าเนี่ยถ้าถ้าเอากระปุกไปวางในเดี๋ยวจะมีส่วนแบ่งมีอะไรนี้ไม่ได้มีผู้ชักชวนแบบนี้ใช่ไหมคะ
อ่าตอนแรกที่เขาชักชวนเข้าไปเขาไม่บอกหรอก
อ่า
ไปรู้ในที่ประชุมไปรู้ในที่ตรงยกมือเป็นแถวตรงที่นับเงินตรงที่นับกล่องรวมกล่องกันนะครับ
อ่า อืมอืม
ครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับพี่ๆครับ ไม่มีนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเพจชนชัดลุยครับกับเคนโดช่วยด้วยนะครับ มาร่วมทำงานกันนะครับ เพื่อ แก้ปัญหาสังคมอะไรที่พวกท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือมีเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์นะครับ ทางพวกเราสองทัพสองคนเนี่ยก็จะร่วมด้วยช่วยกันนะครับทำงานเพื่อสังคม
อ่า อย่าง อย่างข้อมูลส่วนนี้ที่พี่เขามาเปิดเผยนะคะทั้งทั้งพี่สองคนจะจะดำเนินการยังไงต่ออะคะ
ครับ
คือหลังจากนี้นะครับสิ่งที่เราอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือสวพเก้าหนึ่งนะครับออกมาชี้แจงเพราะว่าพี่สุวรรณฉัตรพยายามติดต่อนะครับทั้งหน่วยงานต่างๆทั้งตำรวจเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีใครออกมา
อืม อืม
action ใดๆก็เลยต้องมาพึ่งพี่ๆสื่อมวลชนนะครับว่าบ้านเราอ่ะถ้ายังไม่ดังมันก็ไม่มีการตรวจสอบก็ต้องให้ดังก่อนให้เป็นข่าวก่อน
อืม อืม อืม
ผมคิดว่าเราไม่ได้ออกมาปรักปรำสวพเก้าหนึ่ง
อืม
เพราะว่าผมมีความศรัทธากับสถานีวิทยุสพเก้าหนึ่งมาอย่างยาวนานเคยสัมภาษณ์หลายครั้งแล้วก็รู้ว่าสพเก้าหนึ่งเนี่ยเป็นสถานีที่มีประโยชน์นะฮะต่อพี่น้องประชาชนจริงๆแต่ภาพที่ผมเห็นที่พี่สุวรรณฉัตรส่งเข้ามาในเพจเนี่ยนะครับเป็นภาพแท็กซี่แล้วก็ข้างๆเนี่ยเป็นกระปุกบุญและมีเงินเนี่ยหยอดเต็มไปหมดและข้างบนของกระปุกมันมีสติกเกอร์ของสวพเก้าหนึ่งแล้วโครงการที่จะนำไปช่วยก็คือโครงการของหลวงพ่ออลงกตก็คือเกี่ยวกับ
อืม
โรคเอดส์
อืม
คือทุกคนเนี่ยพุ่งเป้าไปที่การบริจาคเพื่อโรคเอดส์
อืม
แต่หลังจากวันนี้เนี่ยนะฮะที่ข่าวนำเสนอแล้วเนี่ยผู้ป่วยไม่ได้เยอะแล้ว story ไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้ว story ไม่ได้สงสารแล้ว
อืม
วัดมีเงินมากมายแต่ทำไมโครงการกระปุกบุญก็ยังคง run ต่อไป
อืมอืม
บริจาคเพื่ออะไรเอาเงินไปช่วยผู้ป่วยมันก็ไม่ใช่ผู้ป่วยไปสามสิบบาทกันหมดแล้วเขาไปเข้าโรงพยาบาลกันหมดแล้วไม่มีใครไปนอนตายที่วัดพระบาทน้ำพุแต่โครงการบริจาคของหลวงพ่ออลงกตและวัดมีไม่หยุดไม่หย่อนที่เราสงสัยบนฟ้าก็คือออนไลน์พื้นดินก็คือเข็นหลวงพ่อไปทุกที่ทุกวันทุกเวลา
อืม อืม อืม
แล้วก็ที่สำคัญมันมาอยู่ในรถ
อื
ซึ่งเป็นรถโดยสารมีผู้คนขึ้นมาเนี่ยวันหนึ่งหมุนเวียนเป็นหมื่นๆคน ผมมองไม่ออกเลยนะครับว่าจำนวนเงินที่เกิดขึ้นจากการบริจาคไอ้กระปุกบุญเนี่ย มันจะถึงหนึ่งร้อยล้านหรือมากกว่านั้นหรือเปล่าเพราะว่าทำมาเป็นสิบ สิบปีหรืออาจจะเป็นหลักพันล้านก็ได้เราไม่ทราบเลยวันนี้ เส้นทางทางการเงินที่เราอยากจะเรียกร้องนะฮะให้มันชัดเจนแล้วก็ฝากสื่อมวลชนเนี่ยไปติดตามกันด้วยก็คือสพเก้าหนึ่งต้องตั้งโต๊ะแล้วครับ ต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้วว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยโครงการนี้มันคือโครงการอะไร
อืม
และสพเก้าหนึ่งเคยทราบไหมว่ามันมีการยกมือในบรรดาแท็กซี่ว่าเห็นด้วยกับ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
สพเก้าหนึ่งทราบไหมและผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดูแลอยู่เนี่ยนะฮะเส้นทางทางการเงินที่ไปที่หลวงพ่อเนี่ย โอนเราก็จะเช็คได้ แต่เงินสดเราจะเช็คได้หรือไม่อย่างไรเอาเงินไปเป็นถุงๆให้หลวงพ่อไหมอันนี้สิ่งที่ทาง คุณชนทัศน์นะครับแล้วก็ผมเคนโดเนี่ยอยากจะตามต่อหลังจากที่พี่สุวรรณฉัตรได้เปิดใจจนหมดแล้วว่าทนไม่ได้กับขบวนการของแท็กซี่
ครับครับ
ที่เอาเงินบริจาคเนี่ยนะครับมาตัด สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ขอเรียกร้องนะฮะให้หน่วยงานสพเก้าหนึ่งออกมาชี้แจงผมนะฮะคุณชนทัศน์แล้วก็พี่สุวรรณฉัตรเนี่ยยินดีที่จะร่วมหาคำตอบไปกับสวพเก้าหนึ่งนะครับ
ครับแล้วก็ฝากถึงพี่ๆแท็กซี่ที่ร่วมกลุ่มนะครับผมบอกตรงๆนะกรรมติดจรวดนะครับเพราะช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยคุณทองคำประธานเนี่ยประธานร่วมคุณทองคำร่วมรักบุญเนี่ยคือประธานกระปุกบุญเนี่ยเสียชีวิตจากโควิดนะครับแล้วคนที่ชักชวนของผมเข้าไปคุณทองคำสาแก้วเนี่ยที่โกหกแล้วพาผมเข้าไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย ก็เป็นโรคไตเสียชีวิตไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่คุณหากินกับวัดหรือหากินกับเงินที่เขายกมือควบหัวเนี่ยครับ ระวังครับ ก็อย่าไปอยู่ตรงนั้นเลยครับ
ก็อย่างนี้นะครับเอ่อทางภาครัฐนะครับต้องต้องบอกก่อนว่ากำกับดูแลสำนักพุทธศาสนาคือนะครับท่านรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับท่านสุชาตินะครับ ต้องให้ท่านสุชาติเนี่ยช่วยเข้ามากำกับดูแลคือพ่อของท่านมดดำเนี่ยพ่อพี่มดดำเนี่ยนะฮะ สุชาติเอ่อชมกลิ่นนะครับ อย่างน้อยเนี่ยทางท่านรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็จะกำกับดูแลเรื่องนี้อยู่แล้วถ้าเรื่องไปถึงท่านผมเชื่อว่ามันก็จะได้ตีแผ่กันได้อย่างรวดเร็วเพราะว่าพี่เขาอย่างที่บอกนะครับไปร้องมาแล้วหลายที่แล้วไปโรงพักมาแล้วนะครับไปกองปราบมาแล้วนะครับก็ยังไม่ได้รับความคืบหน้ามาเก้าปีเนาะผ่านมาเก้าปีแล้วใช่ไหมฮะ
ก็สิบกว่าปีแล้วครับแต่แต่ล่าสุดที่พอเห็นข่าววัดพระบาทน้ำพุมันดังขึ้นซึ่งผมก็รอจังหวะอยู่ตั้งนานว่าเอ๊ะวัดนี้เหมือนมาเฟียนะทำไมแจ้งเหตุอะไรไม่ค่อยได้เรื่องไม่ค่อยตามไม่ค่อยสานต่อเลยก็พยายามที่จะประสานงานไปทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เบาะแสไปแล้วก็ให้เข้าไปตรวจสอบดูซิว่ามันมันเส้นทางอ่าการเส้นทางเงินหรือว่าการทำที่เอาหน่วยงานภาครัฐหรือตาโล่หรือสัญลักษณ์ที่ประชาชนเขานับถือเนี่ย
สิบกว่าปีแล้ว อ่า ครับครับ ครับ ครับครับครับ
ก็อยากให้ตรวจสอบว่าให้มันโปร่งใสอะเนาะไม่อยากให้เข้าไป
ครับครับ
ให้เขาใช้ประโยชน์อ่ะอ่า
ครับครับครับ เอาอีกขอแก้นิดนึงนะครับส่วนท่านสุชาติตันเจริญนะฮะเมื่อกี้พูดผิดนะครับโทษทีนะครับฝากท่านรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรีท่านสุชาติตันเจริญนะครับพ่อพี่มดดำนะครับช่วยมาดูเรื่องนี้ด้วยขอบคุณครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ โอเคขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
พี่ใครจะเอาข้าวสารบ้างครับเตรียมให้
พี่
เออ
พี่คันโดคะไอ้กระปุกบุญเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่กระปุกค่ะพี่ทั้งหมด
คือตอนนี้ที่พี่สุวรรณฉัตรทราบมาเป็นพันครับหลักพันกระปุก
เออ
ตอนแรกมันมีสามสิบ
เออ
แล้วก็มี
สามสิบหกยอดแรก
สารตั้งต้นคือสามสิบหก
อืม
แล้วก็มีการบอกต่อแชร์กันไปเรื่อยๆให้ชวนคนเนี่ย
ค่ะ
อืม
เอาเอากระปุกไปตั้งไม่ใช่แค่ในรถร้านค้าอะไรต่างๆนานาซึ่งมันมีทั้งกระปุกจริงกระปุกผี
อืม
เพราะบางคนหนึ่งคนเนี่ยก็ไปโคลนนิ่งกระปุกออกมา
อืม
เอาไปวางไว้ปั๊มบ้างนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายตัวเองเป็นคนไปเก็บเงินมา
อื
ครับ
ตรงเนี้ย
ม
ความยุ่งยากของการ ตรวจสอบแน่นอนอยู่แล้วสมมุติพี่เคนโดอ่ะมีกระปุกหนึ่งกระปุกอยู่ในรถแท็กซี่
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำห้าสาขาเนาะพี่ห้าสาขาในปั๊มเราก็กระปุกเนี้ยไปตั้งห้าสาขาแล้วสุดท้ายเราก็เก็บเงินทุกเย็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 นอย่างเงี้ยอันนี้มันคือขั้นตอนที่มันตรวจสอบยังไงได้อ่ะ
อืม
มันตรวจสอบไม่มีทางได้เลยครับ ยิ่งตู้บริจาคเยอะยิ่งมีปัญหาขนาดวัดไร่ขิงมีร้อยกว่าตู้ ยังมีปัญหาขนาดนั้นแต่นี่มีพันกว่าตู้ ที่เคลื่อนที่ได้ด้วย มันเป็นตู้บริจาคที่เคลื่อนที่ได้ด้วยนะฮะมันเคลื่อนที่คือมันไปทุกที่มันไปทุกทางเราไปวัดอะไรวัดไร่ขิงเรายังต้องเดินทางไปใช่ไหมเพื่อไปบริจาคไปหยอดอันเนี้ยจอดหน้าบ้านก็ได้หยอด นะฮะไปในชุมชนคนขึ้นแท็กซี่ก็ได้หยอดและคนขึ้นแท็กซี่วันวันหนึ่งเนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสนคน
ครับ
มันจะเงินมันจะหมุนเวียนขนาดไหนซึ่งผมยังไม่เห็นเส้นเงินขนาดที่สุวรรณฉัตรเนี่ยอยู่ในวงการนี้เนี่ย ยังไม่เห็นเลยว่ามันไปถึงหลวงพ่ออย่างไร
ครับ
เป็นเงินสดเป็นเงินโอนแต่ที่แน่ๆโครงการนี้เพื่อหลวงพ่อและวัด
พี่เคนโดคะเราจะมีการยื่นหนังสือไปที่สถานีวิทยุไหมคะ
คือตอนนี้ผมอยากให้ ข่าวออกมาเนี่ยสถานีวิทยุเขาเขารับทราบ
อืม
จากข่าวว่า ตอนนี้เขาต้องดีแคลร์ตัวเองแล้วนะเขาต้องออกมาชี้แจงแล้วนะคือเราก็ไม่ได้อยากจะต้องไปนั่งไปยื่นหนังสือถึงหน่วยงานถึงสถานีวิทยุต่างๆคือทุกคนก็ต้องรู้ว่ารู้หน้าที่ตัวเองอะครับว่าวันนี้สถานีวิทยุโดนสงสัยอยู่
อืม
โดนสงสัยเมื่อเมื่อโดนสงสัยก็ต้องตั้งโต๊ะครับสพเก้าหนึ่งก็ต้องตั้งโต๊ะแล้วก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดรวมไปถึงปลายทางของเงินนะฮะเพราะว่ามันมีการประกาศออกวิทยุใช่ไหมครับพี่ในในยอดในแต่ละวันเมื่อก่อนคือมานั่งนับกันแล้วประกาศออกวิทยุนั่งนับกันประกาศออกวิทยุแล้วยอดที่ประกาศจากวิทยุเนี่ยมันคือยอดที่ถึงมือหลวงพ่อหรือถึงมือวัดไหม เพราะมันคนกลางเยอะมากๆอะครับ กว่าจะไปถึงวัดอะอ่ะหนึ่งคือตั้งแต่แท็กซี่นะครับ มาที่ประธานแท็กซี่ เอาไปนับกันที่สวพเก้าหนึ่ง สวพเก้าหนึ่ง เอาไปประกาศออกรายการว่ามียอดเท่านี้ และหลังจากประกาศเสร็จแล้ว ใครคือคนที่หอบเงินก้อนนั้นไปให้หลวงพ่อก็ยังไม่ทราบครับ
อืม
ยังไม่ทราบเลยว่าใครเป็นคนหอบเงินไปให้กับหลวงพ่ออ่ะอย่างกรณีหมอบีเราก็รู้ว่าหมอบีเป็นคนหอบเงินไป หมอบีเป็นคนเบิกเงินไปแล้วให้หลวงพ่ออ่ะหมอบีเป็นคนมอบเงินบริจาคให้หลวงพ่อ แต่กรณีนี้มันซับซ้อนมากครับพี่สื่อมวลชน เพราะมันเป็นตู้เคลื่อนที่ไง มันเป็นพันๆตู้เคลื่อนที่เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์มันจะนับรวมกันยังไงผมก็ยังมองไม่ออก ก็เลยต้องให้สพเก้าหนึ่งชี้แจงตรงนี้
นี่เขาบอกกี่วันเต็มนะ
เอ่อผมนี่เอามาแค่สิบห้าวันนี้แน่นหยอดไม่ลงแล้วครับ ก็จะมีนัดกันเจอเดือนละครั้งหรือเดี๋ยวนี้ผมไม่รู้ว่าเดือนนึงกี่ครั้ง แต่ว่าเวลารวบรวมกล่องเวลาไปรวบรวมกล่องเนี่ยไปนับกันเนี่ยก็ อ่าตอนนั้นเนี่ยผมเข้าไปอาจจะเข้าไปใกล้ๆที่เขาจะเปิดกล่องแล้วก็ได้อาจจะเดือนละครั้ง
ฮะ
ครับ
หรือครึ่งเดือนครั้ง ปัจจุบันนี้ต้องถามเขาว่าเดือนหนึ่งเขาเปิดกล่องกี่ครั้งครับ
ครับแต่แต่ต้องให้ความยุติธรรมพี่พี่แท็กซี่หลายท่านนะครับ
ต้องถามเขา
หลายท่านมาด้วยใจบุญจริงๆมาที่แบบอยากบริจาคจริงๆ
ครับ
และเอาเงินน่ะไปนับที่สพจริงๆเพื่อตัวเองอ่ะเฮ้ยอยากทำบุญอยากทำการกุศล
ครับ
แต่สุดท้ายแล้วแท็กซี่บางส่วนเนี่ยตกเป็นเครื่องมือหรือเปล่า บางส่วนอาจจะรู้ว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ รู้อยู่ในใจ แต่บางส่วนอาจจะไม่รู้เลยถูกชวนมา
ครับ
ด้วยข้อมูลที่แบบว่าเฮ้ยจะต้องช่วยกันบริจาค วัดลำบากแล้ว คือสตอรี่วัดก็จะเป็นประมาณว่าวัดลำบากแล้วเงินไม่เหลือแล้วนะฮะตอนนี้ผู้ป่วยแย่แล้ว แต่เราทำข่าวเราก็รู้ว่าเงินมันไม่ได้มันไม่ได้ มันไม่ได้น้อยๆอ่ะเงินมันยังเหลือแล้วก็ไปเหลือเป็นอสังหาเป็นที่ดินใดๆเนี่ยตรงนี้ก็เลยอยากจะให้ตรวจสอบว่าสตอรี่ที่กระปุกบุญเนี่ยพูดออกไปและเงินที่ได้มาเนี่ย ผมมองไม่ออกเลยครับว่ามันจะเช็คยังไง
ครับแล้วบางทีผมเห็นบางทีเขาเอาเงินส่วนนี้ใช่ไหมครับไปซื้อรถเข็นคนป่วย เวลาเอาไปให้คนป่วยหรือคนพิการหรือที่นอนติดเตียงหรือที่เขาจะเอาไปให้เขาก็เหมือนเป็นการโปรโมทเป็นการทำข่าว หรือเป็นการอ่ะให้รู้ว่านี่คือจิตอาสานะ ให้รู้ว่าเนี่ยฉันเป็นคนดีนะอย่างนี้นะคือเพื่อให้เห็นภาพว่า
ครับ
ตัวเองเนี่ย ทำประโยชน์
ครับ
จากได้เงินมา แต่บางทีก็เห็นไปติดป้ายตรงหน้าโพสต์ของประธานว่าเอารถเข็นสามล้อมาตั้งอยู่ถ่ายรูปอยู่คันหนึ่งแล้วก็เรียก ให้คนคนช่วยมาบริจาคร่วมกันซื้อรถเข็นคันนี้
ครับ
ให้คนป่วย
ครับ
ทั้งทั้งที่ไอ้สามสิบเปอร์เซ็นต์ตัวเองก็ถืออยู่แล้ว คุณจะมาประกาศทำไม คุณก็เอาเงินตรงนั้นไปซื้อให้คนป่วยดิถ้าคุณอยากช่วยคนป่วยเนี่ยก็ทำให้ผมมองในเฟซเขาอะนะว่า
ครับ
ทำไมทำอย่างนี้
มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
หนูหนูถามเพิ่มเติมนิดเดียวค่ะคืออย่างที่พี่บอกว่าประธานในชุดแรกปีแรกที่พี่เริ่มมาก็
ครับ
ครับ
คือคุณทองคำสองทองคำ
ทองคำร่วมรักบุญครับ
แต่เขาเสียไปแล้วอะแล้วประธานคนใหม่ยังยังยังหักอีกไหมอะ
อ่า ก็ต้องต้องถามประธานคนใหม่ว่าคนที่รับเงินหรือรับช่วงต่อแล้วก็ที่มี อะไรตรงนี้ที่ยังหลายๆคนที่ยังคนเก่าที่ยังอยู่ในกลุ่มเนี่ยก็ยังผมยังเห็นอยู่หน้าเก่าๆอยู่หลายท่าน ที่ไปยืนหรือไปวัดพระบาทน้ำพุหรือไปถ่ายรูปแล้วยืนอยู่ข้างๆหรือแม้กระทั่งนั่งอยู่หลายท่านเนี่ยอยู่รอบของอ่าหลวงพ่อเนี่ย มันมียังมีการทำต่อมีการสานต่อจากสามสิบหกกล่องเพิ่มขึ้นเป็นพันกว่ากล่องแสดงว่าเงินเหล่านี้ก็ต้องมหาศาลใช่ไหมฮะก็ต้องดูว่าใครคุมเงินก้อนนี้หรือใครเป็นคนส่งทุกเดือนและเดือนนึงส่งยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ย
ครับ
ก็อยากจะให้ ถ้าประธานปัจจุบันนี้นะครับท่านอยากจะชี้แจง หรืออยากจะให้มันโปร่งใสนะฮะกับทางสถานีสพเก้าหนึ่งก็ก็ควรจะทำให้มันให้ประชาชนหรือให้อย่างผมเนี่ย
คือ คือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ชี้ชัดและก็ไม่ได้กล่าวหาแต่สิ่งหนึ่งคือมันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ ครับ ครับครับ เกิดขึ้นจริงครับ
เล่าด้วยความสุจริตใจ
ครับ
นะครับไม่ได้ที่จะมากล่าวหาว่าใครถูกหรือใครผิดแต่สิ่งที่สุจริตใจเนี่ยคือสิ่งที่ได้พบเจอนะครับและก็ได้พบเห็นแล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังต้องบอกคำนี้ก่อนนะไม่ได้กล่าวหาใครนะครับอันนี้
มันมันก็คือความต้องการการตรงไปตรงมานะครับ คือวันนี้เนี่ยเงินบริจาคอะครับพี่ๆสื่อมวลชนมันเป็นปัญหามาก มันเป็นปัญหายิ่งบริจาคเยอะ ยิ่งมีปัญหา เรารู้สึกเลยว่าทำไมวัดปัจจุบันนี้ดูร้อนเงินเกินไปหรือเปล่า ดูสร้างโครงการต่างๆขึ้นมาเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าโครงการเยอะมาก เราแทบจะไม่รู้เลยว่าบริจาคให้วัวมันไปถึงวัวควายหรือเปล่า บริจาคให้หมามันมันไปตรงไหน บริจาคให้ลิงมันไปกลายเป็นที่ดินหรือเปล่า ตรงนี้ผมว่ากระปุกบุญเนี่ยเงินอาจจะก้อนใหญ่พอๆกับหมอบีก็ได้ เพราะหมอบีเนี่ยก็ทำโครงการก็คือหมอบีคนเดียว นะฮะยังมีคนบริจาคขนาดนั้น แต่กระปุกบุญเนี่ย มีพี่ๆแท็กซี่เป็นพันขับทั่วกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
อืม
และคนหมุนเวียนในการขึ้นแท็กซี่หยอดทีละ สิบ ยี่สิบ บาท บางคนหยอด ห้าร้อย บางคนหยอด หนึ่งพัน เนี่ยลองคูณกันเล่นๆก็ได้นะครับว่าเงินหมุนเวียนในกระปุกบุญเนี่ย มันจะถึงหลักพันล้านหรือไม่
โอ้โห
ตรงเนี้ยต้องการการตรวจสอบอย่างชัดเจน ไม่ได้บอกว่าสพเก้าหนึ่งผิด ไม่ได้บอกว่าพี่แท็กซี่นะฮะทราบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยากมาเอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่เราอยากจะทราบนะตอนนี้ก็คือความโปร่งใส ของกองบุญเนี้ยฮะว่ามันไปถึงวัดหรือไม่ และอาจจะต้องไปถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อทราบไหมว่ามีโครงการกระปุกบุญ
ครับ
หลวงพ่อทราบไหมว่ามันมีเงินมหาศาลอีกกองหนึ่งที่ยังไม่เคยเปิดเผยจากแท็กซี่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ดูเดือดดูเดือด
ฮะ
พี่พี่รู้จักประธานคนใหม่
ประธานคนใหม่นี้ผมไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวตรงนั้นแล้วตั้งแต่ออกมาตรงนั้นก็จะไปพบเจอกับสมาชิกหรือพบเจอกับบางท่านก็แค่เวลาไปร่วมอบรม
อืม
เกี่ยวกับเรื่องจิตอาสาอะไรพวกนี้แต่ว่าไม่ได้เข้าไปมีส่วนร่วม
อืม
ตรงนั้นแล้วแล้วก็ต่อปัจจุบันนี้ผมยังไม่ทราบด้วยซ้ำว่าใครเป็นประธาน
กรรมการคนเก่าๆที่ที่ที่ว่ายังอยู่จนปัจจุบันอ่ะเขาก็ยังมีความอู้ฟู่
ประธานคนที่ผมบอกก่อนหน้านี้จำได้ไหมครับที่ว่า
ว่าเขาเสียอ่า
จำติดจรวดไว้นะเกี่ยวกับเงินบุญเงินอะไรพวกนี้ที่เขายกมือท่วมหัวเนี่ยช่วงโควิดเนี่ยประธานคนนี้คือติดโควิดเสียชีวิตไปแล้วแล้วก็ไอ้คนที่ชักจูงหรือหลอกผมเข้าไปรวมอยู่ในกลุ่มนั้นน่ะตอนแรกที่ไม่พูดความจริงกับผมเนี่ย
อ่าอ่า อืม อืมก็เสียด้วยเป็นโรคไต
ก็เป็นโรคไตเสียชีวิตไปแล้วแล้วคนคนนี้ลองคิดดูที่ว่าครับว่าขับแท็กซี่อยู่สุวรรณภูมิหรืออยู่ดอนเมืองเนี่ย
อืม อืม
ที่มีเรื่องออกคลิปกับฝรั่งว่าเรียกเหมาไม่ยอมกดมิเตอร์แล้วด่าเขาด้วยคำหยาบคายทั้งๆที่ตัวเองก็อบรม มาแล้ว
อืม
อบรมเรื่องภาษาอังกฤษมาแล้วอะไรมาแล้วเขาทางสถานีหรือทาง แท็กซี่ไทยหัวใจอินเตอร์เขาก็เคยช่วยมาแล้วแต่ก็ยังกล้าที่จะไปโกงและเอาเปรียบต่างชาติแล้วคิดเลยว่ากล่องกระปุกบุญที่วางอยู่ตรงศอกเขาเนี่ยตรงในรถเขาเนี่ย จะปลอดภัยไหมครับ แล้วทำไมถึงพยายามชักชวนสมาชิกจังเลยแล้วหลอกเข้าไปร่วมกลุ่มด้วย
ครับครับ ขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับขอบคุณ
อ่าเดี๋ยวพี่ๆอยากได้ภาพอ่า insert เดี๋ยวผมส่งอ่าเดี๋ยวให้ไปเข้ามาในกลุ่มได้นะครับ ภาพกล่องที่อยู่ในแท็กซี่อะไรต่างๆนานา
อ่า เดี๋ยวส่งให้ผมผมมีในกลุ่มนั้นดีให้เขาสแกนเข้าไปแล้ว
อ่า
ค่ะคุณผู้ชมคะอันนี้ก็เป็น
ในกลุ่มนี้ครับ
เกี่ยวกับในเรื่องของทางด้านของทางแท็กซี่นะคะที่ได้มา ร้องเรียนกับทางด้านของทาง คุณช่วยด้วยนะคะแล้วก็ทางด้านของคุณชนันทัศน์หลุยคลับนะคะ
เล่ามันจริงพี่ ดูเดือดดูเดือดดูเดือด
ครับผมว่าน่าจะเป็นเงินหลายล้านแต่ละปี
ซึ่งอันเนี้ยค่ะ
มีศาลาปฏิบัติธรรมกระปุกบุญด้วยนะครับ เอาเงินไปสร้างศาลา
เออ
นี่ฮะเห็นเสื้อไหมครับเสื้อที่ใส่เสื้อกั๊กอย่างเงี้ยฮะที่ติดโลโก้
ด้วยนะ ฮะ
ครับครับครับ
คือก็เรียกว่าสร้างความเชื่อถือ
ได้ครับ
โดยทางแท็กซี่คนเนี้ยค่ะคุณผู้ชมเขา บอกว่า
พี่ พี่พี่ท่านไหนเอาข้าวสารครับเดี๋ยวกระติกมีกี่ท่านครับบอกเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก
ค่ะ
หกหกท่านนะ หกท่านครับ ข้าวสารตาฉักอย่างดีครับพี่
พี่เข้าไปแล้วใช่ไหม
อ่ะ
เดี๋ยวว่าให้พี่
ค่ะคุณผู้ชมคะก็อันนี้นะคะก็เป็นในส่วนที่ทางด้านของทางอดีตนะคะแท็กซี่ที่เขาเคยมีกล่องบุญเนี่ยมาร้องเรียนกับทางด้านของทางคุณเคนโด้แล้วก็ทางด้านของทางคุณชนะทัศน์นะคะโดยบอกว่า มีความสงสัยว่าเงินในกระปุกบุญนะคะ เชื่อเลยค่ะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะต้องเคยเห็นไอ้เจ้ากระปุกเนี้ยแหละ ถ้าเกิดสมมติว่าเราขึ้นแท็กซี่นะ จะเป็นเหมือนกับเป็นกระปุกใสๆนะ แล้วก็จะมีแบบในเรื่องของทางพระบาทน้ำพุอยู่ เดี๋ยวเราไปลองดูนะว่าเป็นยังไง
กลุ่มนี้เป็นผู้ก่อตั้ง
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวออยจะพยายามซูมให้คุณผู้ชมได้เห็นนะ
นะครับกลุ่มรุ่นแรกนะครับ ครับรุ่นแรกตอนแรกมีแค่สามสิบหกกล่องนะครับ กระปุกบุญสามสิบหกกล่อง
มีรูป
เป็นประธานรุ่นแรก
อันนี้คือกล่องที่อยู่ในรถนะครับ จะเป็นอย่างนี้เลยตั้งอยู่ตรงกลาง
ไม่เห็น
เขียนว่าผู้รับบริจาคและคาดด้วยโลโก้ของสพเก้าหนึ่ง ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ฮะ
กดหน่อยครับกด โอเคครับ เห็นชัดนะครับ โอเคครับ
เวลาเขาไปเห็นหลวงพ่อใช่ไหม จะใส่เสื้อแล้วไม่เป็นไรเนาะ
อ่าอ่า
ทีนี้ที่หน้ากระจับกระจกที่สวพเก้าหนึ่งเนี่ยตรงนี้
อ่า
ตรงนี้กระปุก
ตั้งตั้งตั้งจอแบบนี้อย่างนี้ให้มันแสงภาพเต็มเต็ม
อ๋อถ้าเป็น
โอเคนี่นี่กระปุกจะเป็นอย่างนี้ชัดเจนเลย
เป็นยังไงเอ่ย มันไม่ชัดอะมันสะท้อน ต้องให้มัน
นั่งลุมล้อมหลวงพ่อหลัง
สไลด์ไปเรื่อยๆครับกลับไปกลับไปกลับ อ่าโอเคครับกลับไปกลับมา ตันแล้วก็ซ้ายไปมั่งขวาไปบ้าง ตันแล้วขวาบ้างซ้ายบ้าง
เวลาเวลาบังเอิญผมไปเจอกลุ่มคนเหล่านี้ในงานรับโล่ต่างๆใช่ไหมครับหลายครั้งนะครับแสดงว่าคนที่เสนอชื่อเขาไปรับโล่รางวัลเนี่ยเขาไม่รู้ความจริง
อ๋อครับ
ถ้าเขารู้ความจริงเขาจะให้โล่ไหมครับ
นี่ครับ นอกจากบนรถแท็กซี่แล้วเนี่ยก็จะเป็นพวกร้านขายก๋วยเตี๋ยว หรือร้านกับข้าวตามสั่ง หรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาขยายสาขากันยังไงอ่ะ
คือ
แต่มันมันถูกเอาไปอยู่อยู่ในร้าน เยอะแยะแบบนี้ฮะแล้วก็ติดป้ายว่าเป็นกระปุกบุญ นะครับ
อ๋อ
ส่งเข้าไปที่พี่เคนโดนะฮะ เราบอกให้อะไร
เนี่ยครับ นี่เงินสังเกตได้ว่าเงินเต็มกระปุกเลย นี่เงินเยอะเงินเต็มแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเต็มกระปุกเลยซึ่งผมมองว่ากระปุกเนี้ยถ้าเงินเต็มนะก็ได้หลักหลักหลายหมื่นนะ
กดจอหน่อยเนี่ย อ่าโอเค
เนี่ย นี่คือเงินเต็มกระปุกเลย
คุณผู้ชม ก็จะเป็นลักษณะเป็นแบบกล่องใสๆนะคะ แล้วก็ จะมีการติดป้ายด้วยนะคะคุณผู้ชม เกี่ยวกับ ชื่อของทางวัดพระบาทน้ำพุนะ
อ๋อ กด เลยฮะไมค์ออกได้ไหมครับ ขอขอแบบไม่มีไมค์ แบบมีไมค์ผมถ่ายไปเยอะเลยอะ ผมอยากได้เก้าอี้ไม่มี เอาเป็นสามสามคนยืนยืนตรงกลางตรงกลาง
นะ
ขอตรงกลาง
พี่ต้อมหมดเลยเหรอ โอ้ยกมาพี่ต้อมตรงนี้พี่ต้อมตรงนี้เลย
ค่ะ ก็จะมี ตรงภายในกล่องเนี่ยมันก็จะมีเป็นลักษณะที่เรียกได้ว่า มีชื่อของวัดนะคะติดอยู่นะคะคุณผู้ชมในขณะเดียวกันเนี่ยค่ะตัวของแท็กซี่คนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขามีการตั้งข้อสังสงสัยว่าเงินบริจาคทั้งหมดเนี่ยมันหายไปว่ามัน จะนำเงินไปตรงไหนอะไรอย่างไรนะคะคุณผู้ชมแล้วก็มีการหัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่นะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็ เป็นในสิ่งที่ทางด้านของทางพี่แท็กซี่นั้นเขามีการตั้งข้อสงสัยมากันนะคะแล้วก็บอกว่าพยายามที่จะพูดเกี่ยวกับในเรื่องนี้เนี่ยนานแล้วแต่ก็ไม่มีโอกาสได้พูดเสียทีนะอันนี้ แล้วทีนี้พอเราเนี่ยพอเรามาถึงช่วงนี้ปั๊บเนี่ยมันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับในเรื่องของทางวัดพระบาทน้ำพุ
มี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 
เกิดขึ้นมานะคุณผู้ชมเขาก็เลยบอกว่าถ้าถ้าอย่างนั้นก็ขอมาพูดกับทางด้านของทางด้านของทางคุณเคนโด นะคะแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็นในส่วนของทางด้านของทางมูดีเนี่ยอันนี้เนี่ยยังพอทราบนะคะว่า
ดูแลกันครับพี่ ดูแลกันเหมือนญาติพี่น้อง
เงินเนี่ยมันมาจากไหนและมันไปได้อย่างไรแต่ว่าเงินเนี่ยต้องยอมรับเลยค่ะคุณผู้ชมคะว่าในหนึ่งกล่องเนี่ย
ขออีกสอง
มันเคลื่อนที่ไปได้หมดเลยแล้วจากตอนแรกเนี่ยมันเริ่มต้นเพียงแค่สามสิบห้ากล่องเท่านั้นแต่ตอนนี้เนี่ยเพิ่มเป็นพันกล่องแล้วเราก็ ไม่ทราบเลยว่าเงินจำนวนนั้นเนี่ย มันจะไปอยู่ตรงไหนแล้วก็ร้องนะคะให้ทางด้านของทางท่านทางสวพเก้าหนึ่งเนี่ยออกมาชี้แจงเรื่องนี้ทีเพราะว่ามันมีในส่วนของ ทางสวพเก้าหนึ่งเนี่ยมันติดอยู่ด้วยอันนี้ก็ต้องมาติดตามกันว่า หลังจากนี้ ทางสวพเก้าหนึ่งนั้นจะออกมาชี้แจงเรื่องนี้อย่างไร รวมถึงทางด้านของ ทางเจ้าอาวาส วัดพระบาทน้ำพุด้วยว่าจะออกมาชี้แจงอย่างไร
ระดับ
นะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของทางเส้นทางทางการเงินต่างๆและที่เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยยอมรับเลยว่าก็หนักพอสมควรเลยรวมถึงในเรื่องของทางด้านของทางหมอบีด้วยอ่ะเดี๋ยวออยขออนุญาตลงการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ก่อนต้องขออภัยคุณผู้ชมเป็นอย่างสูงเลยที่ไม่ได้ขึ้นเป็นเหมือนกับหน้าปกหรือว่าขึ้นบาร์ให้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเรารีบวิ่งมาจากหมายแรกมาหมายสองก็กลัวเหมือนกันว่าจะไม่ทัน นะถ้าเกิดมีอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเสียงภาพหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลยต้องขอขอบคุณค่ะ
มีมีแบบนี้ด้วย แท็กซี่ก็ในกลุ่มชมรมที่เขา ในกลุ่มที่เขารวมตัวกันร้อง